สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกับผมครับ มื้อนี้ขุดหลุมครับ บ้านเฮาก็คือหลุมห่างปลาครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน วันนี้เรามาทำหลุมโจรกันครับ นี่คือหลุมโจรครับ คือหลุมล่อปลาครับ หลุมดักปลา นี่คือทางผ่านพี่น้อง นี่คือทางผ่านของปลาครับผม ครับ มันมีรูอยู่ แล้วก็มันหญ้ามันรกมากเลย ทางนี้จะเป็นคลองครับผม เป็นคลอง แล้วปลาทุกตัวที่ผ่านทางนี้ ต้องตกลงในไอ้ถังแกลลอนนี้ ครับผม เนื่องจากแต่ก่อนเขาจะใช้หลุม หรือว่าพวกไห พวกทุกๆสิ่งทุกอย่างทำบ่อโจรหรือหลุมโจรนะครับเนาะ บาดนี้มาพ้อผมครับ ผมสิขุดหลุมโจรครับ คือหลุมดักปลาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับ วัดระยะก่อน วัดระยะ นี่คือทางปลาแล่นเนาะพี่น้องเนาะ ผมสิได้ฝังไว้ ปลาลงมา ปลาสิเข้าฮูนี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องคอยเบิ่งคอยชมนำผมนะครับ ผมเริ่มขุดแล้วครับ เนี่ย เฮาต้องขุดระยะให้มันได้พอดีเนาะพี่น้อง ครับ อันนี้เฮา หลังจากนั้นปลาก็สิเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาเบิ่งกันมื้ออื่นเช้าพุ้นล่ะพี่น้อง มื้ออื่น ผมสิขุดทั้งเบิดนี่สามหลุม แต่มื้อนี้ผมเตรียมมาอันเดียวเนาะพี่น้องเนาะ จั่งค่อยๆเฮ็ดไป เดี๋ยวผมสิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งหลุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเวลายามผมก็สิยามสามหลุมเนาะพี่น้องเนาะ การเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เอาละ ผมก็สิเริ่มขุดแล้ว นี่เฮ็ดให้มันเป็นเริ่มๆ เป็นที่เป็นทาง นี่ครับ เฮ็ดให้มันเรียบๆ เพราะว่ามันเป็นตะลงนะพี่น้อง มันเป็นตะลง ปลามากก็คือ ผ่านมากก็คือเข้าหลุมเขาเลย บ่สามารถสิลอดไปฝั่งพุ้นได้นะพี่น้องเนาะ ผมเฮ็ดพี่น้อง ผมพาเฮ็ดพาหาอยู่แล้ว พาพี่น้องเฮ็ดพาพี่น้องหาอยู่แล้ว
ทองดีคนเลี้ยงอบอบ
ถังมันในนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถังมันลอยน้ำ ผมก็เลยสิหาวิธีล็อกให้บ่ให้มันลอยเพราะว่าข้างล่างน้ำมันไหลเด้อพี่น้อง ผมก็เลยสิ ล็อกใหม่ จังสิหาดินมาถมเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะ เรือใหม่ขวางปากมันไว้พี่น้อง ไม่ขวางปากมันไว้ก่อน หาวิธีให้ถังเฮาอยู่ในน้ำได้อยู่ในดินได้ เอาพี่น้องถังอยู่แล้ว เฮ็ดให้ มันเป็นตะเขาเป็นตะโล่งตัวพี่น้องปลามันจังสิเขาพี่น้อง เนี่ยพี่น้องผมเอาดินมาเปิดหลุมนี่พี่น้อง ให้มันเหลือแต่ปาก ฟิล์มเข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามาใกล้ๆให้เขาดูให้มันเหลือแต่ปากหลุมนี่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาเฮ็ดให้มันเป็นเริ่มๆพี่น้อง หมายความว่าเรียบชันครับผมถ้าเป็นภาษาภาคกลางเนาะ เรียบชัน ลื่นพอปลากระโดดข้ามมาจากฝั่งโน้นปุ๊บกระโดดมาชนนี้ปุ๊บไหลครับถลายเข้ารู ครับ
สไลเดอร์
เราต้องทำให้มัน
สไลเดอร์ปลา
ดูดีครับ เรื่อยๆเบิ่งไปนำกันพี่น้องเบิ่งไปนำกันจนฮอดผมยามพุ่นละ ยามก็บ่ได้ยามมื้อนี้ดอกพี่น้องมื้ออื่นเช้าพุ่น ตอนนี้เฮ็ดยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหลุมโจรยามมื้อแลง ครับ ใหม่ๆ พี่น้องเบิ่งคลิปหลุมโจรอยู่ แต่ว่า ไอ้ ผมสิลงเลยครับคลิปหลุมโจร แต่ว่าปลานี่ผมสิมายามผมสิลงให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง นี่คือหลุมโจรผมสิลงให้พี่น้องเลยให้พี่น้องเบิ่งเลย
มาดูกันว่าไอ้กวดหรือจะปลาเข้ากัน
เวลามายามผมก็สิลงอีกเทื่อนึงเอาจริงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอันว่า2คลิปเนาะพี่น้องเนาะคลิปเฮ็ดหลุม กับคลิปยามเนาะพี่น้องเนาะก็ให้พี่น้องติดตามคลิปหลุมก่อน เขาเฮ็ดจังได จังได แล้วปลามันสิเข้าจังได พี่น้องยังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ให้พี่น้องเบิ่งผมเฮ็ดหลุม น้องเบิ่งผมเฮ็ดหลุมเด้อพี่น้องเด้อ กันเบิ่งนำกัน ลงคลิปไปจะว่าอุ้ย บ่ได้ปลาลงมาเฮ็ดหยังบ่แม่นพี่น้องบ่แม่น คือว่าผมสิลงคลิปนี้ก่อน ผมสิลงคลิปเฮ็ดหลุมนี้ก่อน หลังจากผมมายาม นี่ ผมก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง พาเฮ็ดพาหาเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องหาพาพี่น้องเฮ็ด พี่น้องก็ต้องเข้าใจทางเด้พี่น้อง ว่าหม่องใดทางปลาเรียน นี่คืออย่างผมเบิ่งแล้วว่าหม่องนี้ล่ะ ผมมั่นใจจังซั่นว่าปลามาทางนี้แน่นอนครับเพราะว่านี่เป็นคลองครับนี่ ฝั่งทางนี้เป็นคลองฝั่งทางนี้ถ้าบ้านเฮาก็เป็นงานหน้าเนาะพี่น้อง ฝั่ง นี่ครับฝั่งทางเบื้องปลานี่ครับถ้ามันบ้านเฮาก็สิเป็นงานหน้าน้ำบ่จอยแจ้ครับน้ำบ่ไหล มันก็สิอาศัยปลาทางกันหน้า อาศัยปลาทางฝั่งที่ ให้มันมา ลงหลุมเนาะพี่น้องเนาะ เอาละทำความใจกันตอนนี้ตามนี้ มาหลุมเนี่ย เอาพ่อก็ได้ หนึ่งสองสาม
หาแล้ว
อ่ะ หลุมก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งดูมันเป็น เนี่ยลักษณะ
เดินมาดิ
พี่น้องก็เบิ่งเนี่ยครับมันสิเป็นลักษณะนี่แหละพี่น้อง คือ หลุมงามหลุมเรียบนะพี่น้องเนาะ หลุมที่งาม
เดี๋ยวก็พังอีกรอบ
ไม่พังหลุมที่งามหลุมที่เรียบ
ถ้าเราไปเหยียบ
จะพังได้ไงล่ะฟรี โอ้ก็ตั้งใจให้มัน เป็นอย่างนี้ ไม่ได้ตั้งใจให้มันพัง เนาะพี่น้องเนาะ ปลามันก็สิมาแหละพี่น้อง มามันก็สิตกหลุมพี่น้อง เดี๋ยวนี้ต้องสั้นพี่น้อง สั้นลาบเรียบ มันเป็น คือตกลงหลุมโดยตรงพี่น้องอันนี้ต่ำไปพี่น้องเบิ่งแล้ว เดี๋ยวสักน้อยพี่น้อง เบิ่งแล้วมันเป็นตะเขาคือหยังเด้พี่น้อง จะเห็นปากมันใหญ่ ปากมันใหญ่มันมีแนวอื่นเขานำพี่น้อง เพราะแถวนี้มันมีอันนี้ครับงูวรนุชพี่น้อง
แล้วก็งู แต่ว่างูมันเลื้อยออกมาได้อยู่แล้วแหละ
มันมีวรนุชพี่น้องเดี๋ยวแทงปากนิดหน่อย
ถ้างูเลื้อยออกมาได้อยู่แล้วแหละ
คมพี่น้อง คมมีคม มีบาดมือผมย่างผมมาจับ ออกปลาใหญ่ ดีใจหลายจงไปบาดเพราะว่าพลาสติกผมตัด พลาสติกมา คมที่อย่างนี้นี่ปานมีด แทงปากมันเรียบ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งหลุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ผมสิเฮ็ดทั้งเบิด3หลุม แต่มันคลิปผมบอกพี่น้องไว้ก่อนเด้อคลิปนี้ บ่มีปลาเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีปลา ผมสิลงตั้งแต่เฮ็ดหลุมซื่อๆ ครับผมบัดมายามคลิปหน้า บัดมายามคลิปหน้าพี่น้องจังเบิ่ง ว่าผมสิมันหมานบ่ พี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ก่อน ปากมันแต่งมันกลมๆงามๆนี่เนาะ ตัดมาก็บ่ได้กลมเลยดอกปากหลุมก็ได้ กำลังแต่งอยู่ตกแต่งอยู่พี่น้อง งามงามไป
สำหรับผู้ปลาก็น่าจะลึกนะ
ยังเป็นตะเข่าตัวพี่น้อง
ล้ม มือคนก่อสร้าง
ครับ คนอีสานเราทั้งนั้นแหละครับรู้จักวิธีการหาแนวนี้ครับ คนไทยก็มีอยู่ครับก็ส่วนหน่อยครับผม แต่ว่าผู้เพิ่นหาก็ เพิ่นก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะ แถวสมุทรปราการนี่คือสิบ่มีดอกเนาะครับเนาะ เพราะว่า สมุทรปราการนี่เป็นแหล่งธุรกิจเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าหาเงิน มีไผมาเสียเวลาหาปลาดอกเนาะเนาะ แต่ผมก็สละเวลาตรงนั้นมา จัดทำให้พี่น้องเบิ่ง หา สละเวลาตรงนั้นมาจัดทำให้พี่น้องเบิ่ง นำเสนอนะพี่น้องเนาะ พี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อพิมพ์ชื่อเด้อพี่น้องเด้อทองดีคนหลอมเหล็กเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปดีๆวิธีการหา พาหาพาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็น ชื่อคลิปต่อไปก็ได้ฮะผมเปลี่ยนใหม่จังหวะถ้าผมเศร้าหลอมเหล็กแต่ตอนนี้ผมยังหลอมเหล็กอยู่ ผมยังหลอมเหล็กอยู่ก็สิเป็นทองดีคนหลอมเหล็กคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าพี่น้องคงสิเข้าใจตามนี้เนาะ
ตอนนี้คนเลี้ยงกบ
กบเก็บก็มีเด้อพี่น้องกบก็เลี้ยงอยู่เด้ บ่ได้เลี้ยง กบก็เลี้ยงอยู่แล้วก็
สมุทรปราการเลี้ยงกบ
กบป่าไม่ใช่กบที่ไปซื้อ
เลี้ยง ก็คือเป็นการทดลองอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เลี้ยงเป็นฟงเป็นฟาร์มนะครับเลี้ยงทดลองคือทดลองเบิ่งว่ามันเป็นจังได ผมก็ บ่ได้เอา กบฟาร์มกบหยังมาเลี้ยง ผมเลี้ยงแต่มันน้อยๆครับผมสอนหวกมันไปนะพี่น้องเนาะผมสอนหวกมันไป ผมก็เลี้ยงแต่เป็นหวกอยู่พุ่น เลี้ยง คือมันเป็นหวก ชั่วมันสิใหญ่ มันสิสำเร็จบ่ผมก็บ่ฮู้คือกัน การเลี้ยงแต่ลูกออดเพราะว่าผมบ่ได้ผสมพันธุ์เอง
สำเร็จแล้วค่อยเบิ่ง
ถ้าผมผสมพันธุ์เองผมก็ มั่นใจอยู่พี่น้อง ว่า มันสิใหญ่เพราะว่า หวกอีหยังเฮาผสมเองเบิดนี่ อันนี้แต่ว่าเงินหวกผมก็เอาไปแต่ใน ไปอยู่สนามฟุตบอลน่ะพี่น้อง สนามฟุตบอลฝนตกน้ำท่วมอ่ะ ผมก็เลยไปเห็นหวกกบมันก็เลยเอาไปเลี้ยง เอาไป ว่าหลายตัวดอก5-6 ตัวผมหวังว่าถ้ามันรอดเบิดนี่ถือว่าสำเร็จนะพี่น้องเนาะ เป็นการทดลอง พี่น้องก็สิได้เบิ่งก็สิได้บอกวิธีการพี่น้อง กำลังทดลอง เนี่ยพี่น้องเสร็จแล้ว มาใกล้ๆมาให้เขาเห็นดูด้วยดูด้วย เนี่ยพี่น้องเสร็จแล้ว
จะล้มจะล้ม
เนี่ยครับถ้าปลามาครับ ปลามามันจะขึ้นมานี่พี่น้อง
แล้วก็จะมีรอยตีน
มันจะขึ้นมานี่
สามขีด
ถ้าตัวใดบืนก็คือตกหลุมเลยถ้าตัวใดโดด ก็ ถ้าตกนี่ก็สิไหลลงหลุมคือเก่ามองนี่ผมสิหาแนวมากันนะพี่น้องผมสิกัน คือผมสิกันเพราะว่า เอาใบไม้กันนะพี่น้องเนาะ เพื่อ ปลามันโดดสูงนี่พี่น้อง นะพี่น้องซ้ำนี่แหละครับ อย่าลืมพี่น้องเด้อขันมาคลิปนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ พี่น้องขันมาคลิปนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องแล้วก็อย่าลืมติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องแล้วเราเพราะผมต้องมายามอยู่แล้วพี่น้อง ผมต้องมายามอยู่แล้วพี่น้องจะได้ฮู้ว่าผมสิได้ปลาบ่ผมสิมันหมานบ่ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับทองดีคนล้มเล็กครับ
สวัสดีครับ